TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่ได้โม้กับไมล์น้อยๆที่คุณพลาดไม่ได้คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ วันนี้นะคะยินดีมากเลยนำเสนอคันนี้ค่ะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้สีเทานะคะท่านผู้ชมค่ะ สีเทาไม่เท่าไหร่ราคาเร้าใจอีกเนี่ยค่ะ สีดำด้านเหมาะมากกับสีเทานะคะท่านผู้ชม เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะถามว่านอกจากสีขาวสีดำแล้วมีสีเทาไหมนี่แหละค่ะสีเทานะคะท่านผู้ชม ปี สิบเจ็ด ใหม่มาก เลขไมล์ก็น้อยนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เก๋ค่ะ กระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยว เก๋มาก สีเทานี่เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมรอยไม่มีเลยนะคะ ดูความกว้างซะก่อนค่ะท่านผู้ชม กว้างมากนะคะ นี่ เพดานตรงนี้ก็กว้างนะคะ ทรงสูงนะคะท่านผู้ชม รถห้าประตู ปี สิบเจ็ด ราคาเบาๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปเข้าฝั่งนู้นนะคะ ว่ามันกว้าง อืมเห็นไหมเนี่ยค่ะท่านผู้ชม สกปรกก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ พับ พับได้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้พับได้สี่ สี่สิบหกสิบนะคะ พับได้ท่านผู้ชมขึ้นได้ง่ายด้วย กว้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านหลังค่ะท่านผู้ชม ตัว E นะคะ รุ่นนี้จะเป็นมียางอะไหล่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ เปิดดูข้างหลังว่ากว้าง อุปกรณ์ครบนะคะ เป็นยางอะไหล่ อุปกรณ์ก็ครบนะคะท่านผู้ชม ยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลย ดีมากนะคะ กว้างค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า เดี๋ยวโชว์ยางกับแม็กหน่อยนะคะ ใช้ได้อีกนานๆเลยท่านผู้ชม เดิมมากนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ค่ะท่านผู้ชม ว่าเลขไมล์คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์จะเท่าไหร่ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง อ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้ ก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลค่ะท่านผู้ชม เจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะคะ น้อยมาก เกือบ ห้าหมื่น อ่า โอเค นะคะ เพิ่มรถได้เลย อ่ะ ตรงนี้ด้วย พวงมาลัยไม่มีที่ติเลยท่านผู้ชม เดิมมาก สดมากคันนี้ค่ะ สดมาก นะคะ โอเค ขออนุญาตดับเครื่อง เนี่ย โชว์ตรงนี้หน่อยค่ะ ออย นี่นะคะที่ล็อกเด็กไว้นะคะ เรากดลงตรงนี้ปุ๊บ อ่า เราก็ปิดประตูไว้นะคะ อ่า ข้างในจะเปิดออกไม่ได้ ยกเว้นว่าเราเป็นคนเปิดให้แบบนี้นะคะ อันนี้พอดีมีลูกค้าถามมานะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวชมห้องเครื่องเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า ใหม่กิ๊กๆเลยนะคะ แปดสิบหกแรงม้าค่ะ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด อ่า ดูความเดิมของรถสักหน่อย นี่ค่ะ เดิมมากท่านผู้ชม รอยไม่มีเลย นี่ เห็นไหมคะ ดูทุกจุดเลย ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เนี่ย ถามหาสีเทา สีเทามาแล้วนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ เดิมมากนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ราคาเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่า เมื่อไหร่จะบอกราคาสักทีรู้แล้วแหละว่า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม รับหน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนด้วยนะคะ พร้อมกันเลยในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโปรโมชั่นผู้ท่านผู้ชมถามว่าออกรถฟรีดาวได้ไหมได้ค่ะ จัดเต็มได้ไหมได้ค่ะ ดาวได้ไหมก็ดาวได้เหมือนกัน ถ้าเราดาวสูงเราก็ผ่อนถูก หรือเราไม่อยากดาวเลยไม่อยากใช้เงินก็เอาเครดิตดีๆมาออกรถได้เลยนะคะท่านผู้ชม โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ